ก็เนี่ยตอนนี้ต้องเร่งถ่ายรักคุณเท่าช้างอยู่เพราะว่าเดือนตุลาคมนี้จะต้องไปผ่าตัดต่อมไทมัสที่มันโตขึ้นคืออาการเริ่มต้นเนี่ยจากวันนั้นแหละค่ะจะมาถ่ายละครเรื่องรักคุณเท่าช้างนี่แหละก็คือมันเหมือนกับหายใจไม่ทั่วท้องหายใจลึกแล้วมันแบบเจ็บอยู่บริเวณหน้าอกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไปไปโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าคืออาการที่ไปพอเราเราหายใจไม่ค่อยออกหายใจไม่ทั่วท้องเนี่ยก็คือคุณหมอก็เอ็กซเรย์ วัดคลื่นหัวใจเพราะว่ามันเกี่ยวกับการหายใจด้วยเนาะมันก็เลยบอกว่าเออต้องตรวจคลื่นหัวใจตรวจเอ็กซเรย์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าคือไปเจอก้อนเนื้อเนี่ยมันโตขึ้นมันอยู่ระหว่างปอดกับหัวใจซึ่งต่อมไทมัสเนี่ยมันเป็นต่อมที่จะสร้างความเจริญเติบโตตอนสมัยที่เรายังเด็กๆอยู่แต่พอถ้าเราอายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ยต่อมเนี่ยมันก็จะไม่มีประโยชน์กับกับกับร่างกายแต่มันก็อยู่ในร่างกายของคนเรานี่แหละแต่ปรากฏว่าต่อมไทมัสของพี่ออนเนี่ยมันก็คือโตขึ้นผิดปกติซึ่งตอนนี้มันโตขึ้นสี่เซน คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้ามันโตขึ้นเยอะขนาดนี้เนี่ยอนาคตมันก็อาจจะโตขึ้นได้อีกถ้าเราเอาออกเลยตอนนี้มันก็จะดีกว่าซึ่ง ก่อนที่คุณหมอจะบอกว่าต่อมเนี้ยมันมันไม่มีอันตรายเนี่ยก็คือเราก็ต้องเอาเลือดไปตรวจว่าเรามีค่ามะเร็งไหมแล้วต่อมตรงเนี้ยมันมันจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาเลือดไปตรวจแล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้มีค่าของมะเร็งในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดเอาเอาต่อมตรงนี้ออกไปก็ไม่ได้เป็นอันตรายมากแต่ก็คือก็เป็นหนึ่งการผ่าตัดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่แบบว่า แฟนๆเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ถามมาว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยววันที่หกตุลาคมเนี้ยค่ะก็จะทำการผ่าตัดทำไมถึงทิ้งระยะห่างก็อาจจะก็เลยบอกคุณหมอว่าขออนุญาตเคลียร์งานเดือนกันยายนก่อนแล้วเดี๋ยวตุลาคมก็จะเข้าไปผ่าตัดคือถ้ามันเป็นเนื้อร้ายนะคุณหมอว่าก็คงต้องผ่าเลยแหละอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันยังไม่ใช่เนื้อร้ายมันเป็นแค่ต่อมที่แบบโตขึ้นแล้วก็มันไม่มีรากเหมือนมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะที่แบบจะไปเกาะกับ ที่โครงเราหรือว่าพังผืดอะไรเงี้ยค่ะอันนี้มันเป็นต่อมที่แบบอยู่ของมันเป็นก้อนๆก็แบบนุ่มๆอยู่อะไรเงี้ยคือถ้าเอาออกไปแล้วก็ไม่มีผลกระทบกับกับเราแต่ถ้ามันอยู่มันอาจจะโตแล้วมันอาจจะไปเบียดหัวใจเรามันก็อาจจะทำให้การหายใจเราติดขัดมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันอยู่กับปอดกับหัวใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่อันตราย
เป็นตำแหน่งที่อันตรายเพราะฉะนั้นก็ก็เอาออกไปจะดีกว่าแต่ว่าอ่ะถ้าหลังจากผ่าตัดไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวก้อนต่อมไทมัสเนี่ยคือถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันจะอันตรายหรือว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายไหมก็ต้องหลังจากผ่าตัดออกมาแล้วแล้วค่อยมาตรวจหรือว่ามาพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งว่าชิ้นเนื้อตรงนี้มันเป็นอะไรยังไง
แล้วระหว่างนี้ก่อนที่จะผ่าตัดคือไม่ได้มีอาการอะไรเพิ่มเติม
ไม่ได้มีอาการอะไรเพิ่มเติมเพียงแค่อาจจะแบบ ถ้าออกกำลังกายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบว่ามีเหนื่อยง่ายขึ้นเหนื่อยเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณหมอมีแบบว่า เขาเรียกอะไรอะก่อน
ก่อนผ่าตัดก็บอกว่าก็ให้พักผ่อนให้เยอะๆแต่ก็ ไม่ได้พักผ่อนเยอะเลยค่ะเพราะว่าก็ต้องเคลียร์งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนี้ก็คือคุณหมอบอกว่าก็ต้องพักสักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์หรือเกือบเดือนนึงเลยนะอะไรเงี้ยก็คือเคลียร์งานกว่าจะกลับมาทำงานได้ก็ประมาณปลายเดือนตุลาคมอะไรเงี้ยค่ะ